ไอ้ยาดูสิครับเพื่อนๆของเล่นเยอะมากเลยเราจะมาเปิดของเล่นที่อยู่ในกล่องตัวนี้มันคือเจ้า The Duck นั่นเอง Duck ก็คือเจ้าเป็ดครับเป็ดสีเหลืองกับสีเขียวเฮ้ยเราจะได้สีอะไรครับเนี่ยเปิดดูกันสิเอ้ยปากออกมาเป็นสีส้มเฮ้ยเราได้เป็นสีเขียวนะพอเขาติ๊กถูกมาเป็นสีเขียวอืมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับปึ๊บเฮ้ยมันมีจังหวะดนตรีด้วยครับเพื่อนๆ
This is hilarious.
Duck.
เป็นระบบแบบชนถอยนั่นเองโอ้มันเหมือนมันกำลังว่ายน้ำอยู่เลยอ่ะเพื่อนๆดูสิเพื่อนๆเห็นไหมโอ้โอ้ใส่ได้เดี๋ยวนะครับกับเจ้าเป็ดตัวนี้มีไฟด้วยมีไฟข้างล่างด้วยโอเคครับอ่ามาดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าเอ้ยเจ้าตัวนี้ครับเขาเรียกว่าตัวเพนกวินนี่
Penguin.
เอ้าทำไมมันไม่หมุนน่ะอย่าบอกนะว่ามันพังแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะลองปิดสวิตช์ดูนะครับแล้วเราจะซ่อมมันดูนี่นะครับอืมนี่ครับเย้เย้ไอ้ย่าไอ้ย่าเฮ้ยมันเท่มากเลยครับเพื่อนๆเอาละครับนี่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 นะนี่นะนะโอเคดูตัวต่อไปนี่ตัวนี้เขาเรียกว่า crocodile หรือว่าจระเข้นะครับเอ้าสวิตช์ไม่ค่อยจะดี
Crocodile.
ต้องดันให้แน่นๆไม่แห้ crocodile นะฮะตัวใหญ่เรามีกระต่ายด้วยนี่กระต่ายกระโดด
Rabbit.
โอ้โหโอ้โหอะไรอีกอะไรอีกอันนี้เจ้า dinosaur triceratops โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของเล่นในวันนี้